สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เข้ามาชมคลิปนะครับ อันนี้ก็คือผมมาอยู่ในกลางไร่อ้อยอ่อนนะครับ อ้อยอายุสามเดือนเศษๆครับ ก็มาถ่ายนะครับเผื่อ ผู้ที่มีเนื้อที่นะครับ มีเนื้อที่แล้วก็ อยากหารายได้สร้างรายได้นะ ก็ปลูกอ้อยคั้นน้ำเนี่ยครับ ระยะเวลาของมันก็ แปดเดือนขึ้นไปนะครับ ที่จะได้ ใช้คั้นได้ใช้ ประกอบการนะ ก็มาดูครับว่าถ้าท่านมีเนื้อที่หนึ่งไร่สองไร่สามไร่นะครับ กับการที่จะปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อย สร้างรายได้ด้วย การปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ปลูกอ้อยคั้นน้ำไว้ ไว้คั้นเองหรือจะเอาไว้ขายเป็นลำก็ได้ครับ ก็ท่านที่สำหรับอันนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับผู้ที่เอ่อไม่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ อันนี้ผมพูดถึงผู้ที่ปลูกแล้วหรืออะไรนี่ก็ ก็ค่อยว่ากันนะครับ เอ่อ การขาย การขายนะ เมื่อปลูกอ้อยแล้วไปขายที่ไหนใช่ไหม ขายที่ไหนนี่มันไม่ใช่เป็นปัญหานะครับ มันเป็นปัญหาที่เรา มันไม่ได้เป็นปัญหาที่คนซื้อนะครับ เพราะว่าอ้อยเนี่ย เราต้องเน้นว่าอ้อยเราเป็นอ้อยอินทรีย์ อ้อยอินทรีย์เท่านั้นจะไม่มีอ้อยเคมีนะ เป็นอ้อยอินทรีย์อ้อยเพื่อ สุขภาพอ้อยที่ ไม่มีพิษสารพิษตกค้างนะครับ ไม่มีปุ๋ยเคมี รุนแรงนะครับ นี่ของผมปลูกนี่เป็นอินทรีย์นะครับ ระบบอินทรีย์หมดไม่ว่าจะเป็นขี้วัวนะครับขี้วัวขี้ไก่ แล้วก็หญ้าก็ไม่ได้ฉีดนะครับ นี่ไม่ได้ฉีดหญ้าฆ่าหญ้าเลย ใช้ตัดเอานะครับ บริเวณนี้ที่ปลูกไว้ก็มีเนื้อที่ประมาณเกือบเกือบสองไร่นะครับ ซึ่งปลูกไว้ก็ได้ทั้งหมด ก็ประมาณแปดร้อย เกือบเจ็ดร้อยนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยกอได้เจ็ดร้อยกอนะทั้งหมดสองไร่ ก็ปลูก ห่างมั่งถี่มั่งนะครับ แต่ช่วงนี้ผมปลูกไว้ระดับ สองคูณสองนะครับสองเมตรคูณสองเมตร มันถึงจะได้อ้อยจำนวนน้อยกอแต่ดูนะครับ แต่ละหนึ่งกอนะครับ นี่อ้อยปีแรกนะครับ ไม่ใช่อ้อยปีที่สอง การปลูกอ้อยเนี่ย เราจะได้ใช้ได้กี่ตอนะครับ มันอยู่ที่การบำรุงรักษาแล้วครับ การตัดของเรานะ ถ้าเราตัดดีตัดปานีตก็จะได้ถึงแปดเก้าปีนะครับ ในคั้นได้ใช้งานอยู่แปดเก้าปี เป็นการลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ยาวเลยครับ ใช้ได้แปดเก้าปี แปดเก้าปีแล้วเราเราเราก็ค่อยมาไถไถ แล้วก็ปลูกใหม่นะครับ แต่ว่าในช่วงที่ว่าเราตัดไปเนี่ย เราต้องใส่ปุ๋ยมันนะ ในปีต่อๆไปเราก็ใส่ปุ๋ยดูแลตอนะครับ ลอกกาบก็ดึงไอ้ต้นที่ว่ามัน ไม่ไม่เจริญเติบโตอีกต่อไปแบบตัวไอ้ไอ้แบบหน่อเล็กๆหน่อแกนๆนะเอาออกไปแย่งอาหารมาบอกถึงเราก็ทิ้งไว้ในแปลงนะครับในร่องแบบเนี้ย ซึ่งต่อไปมันก็ผุ ซึ่งใบอ้อยเนี่ยมันผุเร็วมากครับใช้เวลาไม่เกินถ้าหน้าฝนอย่างเงี้ยใช้เวลาไม่ไม่เกินสามสี่เดือนมันก็ผุแล้วครับ ผุไปละหน้าฝนนะมันก็แห้งผุไป ก็ไม่ต้องไปเอาโกบไปทิ้งอะไรมันหรอกไม่ต้องไปกลัวโรคหรอกครับอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเรามีเครื่องปั่นเอ่อเอาเครื่องตัดหญ้ามาปั่นใบมันก็จะเละมันจะย่อยสลายเร็วขึ้นอีกนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูครับ ซึ่งใครอยากจะปลูกอ้อยนะครับถามผมได้เอ่อทัก เดี๋ยวผมเขียน ทิ้งเบอร์ไว้นะครับต้องการสายพันธุ์ สำหรับผู้ที่อยากมีรายได้ซึ่งตกงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะหางานใหม่เป็นงาน เอ่อของตัวเองนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับจำหน่ายเป็นลำก็ได้เป็นท่อนพันธุ์ก็ได้เมื่อเราปลูกไปแล้วเราก็ ดูแลเรื่องลอกกาบอะไรแต่ว่าต้องอยู่กับมันมันจะได้อ้อยที่สวยแต่ว่าถ้าท่านที่ไม่มีค่อยมีเวลาก็ อย่าไปปลูกเยอะนะครับปลูกสักไร่หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็มาดูครั้งหนึ่งก็ได้จะได้มีเวลา มาใส่ใจบ้างไม่ใช่ว่าเราปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้างมันก็ได้ผลผลิตแต่ว่ามันจะแทนที่จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะได้สัก หกเจ็ดสิบอย่างเงี้ยนะเราก็ควรที่จะดูแลเอาใจใส่มันอย่างเช่นนี้ลอกกาบลอกอะไรเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ลอกกาบเนี่ยหนอนจะลงนะครับ หนอนจะลงกอมัน พยายามทำให้กอมันโล่งอ่ะ กอโล่งไว้นะครับ เมื่อกอมันโล่งแล้วทีนี้แสงแดดก็ลงแล้วหนอนก็จะไม่ค่อยลงหนอนกอก็จะไม่ไม่ค่อยลงไปนะครับ เรื่องสายพันธุ์นี้ต่างๆนี่มาสอบถามได้ครับว่าพันธุ์ไหนเหมาะกับดินของท่านนะครับ ผมก็ตอบไม่ได้ว่า พันธุ์ไหนดีพันธุ์ไหน เอ่อไม่ดีมันต้องถาม ปรึกษากันก่อนว่าดินของท่านเป็นแบบไหนนะผมก็มี เอ่อหลายสายพันธุ์อันนี้ก็เป็นสายน้ำผึ้ง เอ่อสิงคโปร์สายน้ำผึ้งนะครับเป็นอ้อยที่ปลูกนี่ครับผมปลูกไว้สองท่อน ปลูกไว้กอละสองท่อนก็จะได้นี่นี่ตอเล็กนี้ไม่เอานะครับพวกนี้เอาทิ้งไปเลย เพราะว่ามันมันไม่โต พวกดูดูง่ายๆครับที่ว่าเราไม่เอานะ ก็คือยอดมันจะ เอ่อเหมือนจะไม่โตยอดมันถี่ๆอ่ะมายอดมันไม่พุ่งอ่ะนะ ก็ดึงออกไปเลย ตอเล็กๆ เออก็อย่าเอาไว้ ผึ้งก็มีสายพันธุ์นะครับให้เลือกก็มีอันนี้สายน้ำผึ้ง สิงคโปร์สายน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีเหลืองเกษตรศาสตร์ ก็หลายๆคลิปก็ลงไปแล้วนะครับ ก็มีสายน้ำผึ้งแดนใต้เขียวลาวนะครับสาย เขียวไต้หวันอะไรนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็มีเยอะครับแต่ที่นี้ไม่ได้พูดไว้ตรงนี้เพราะว่าวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง เอ่ออาชีพ สำหรับอาชีพมือที่อยากเปลี่ยนอาชีพอยากหาอาชีพทำนะครับ ก็จริงๆแล้วคั้นนะคั้นเสร็จเราก็ส่งตามร้านค้าก็ได้นะมีกล่องโฟม ใส่ขวดไปแล้วก็ไปวาง แล้วก็ใหม่ๆเราก็ ลักษณะฝากขายก็ได้นะ เอาสักสิบล้านล้านละยี่สิบขวดอย่างเงี้ยขวดละสิบบาท เราหาลูกค้าให้ได้สัก เอ่อ สิบสิบสิบเจ้านะแม่ค้าร้านค้าร้านไอ้ขายของเล็กๆน้อยๆตามต่างจังหวัดเนี่ย เราก็ให้เปอร์เซ็นต์เขาขวดละสองบาทก็ได้นะเราก็คิดไปแปดบาทก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ สำหรับท่านที่อยากหารายได้ก็แนะนำอาชีพให้นะครับ การปลูกอ้อย คั้นน้ำก็เป็นอีก อาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามันลงทุนก็ไม่ได้เยอะขอให้มีเนื้อที่ แล้วก็มีเวลาบ้างนะครับช่วงที่ว่าอ้อยมันยัง ไม่ได้ผลผลิตเราก็ต้องมาดูแล้วต้องมีอาชีพอื่นปนไปด้วยนะกว่าอ้อยมันจะโตกว่าอ้อยมันจะจะให้ผลผลิตกับเราได้เนี่ยก็ใช้เวลา แปดเก้า เดือนนู่น ซึ่งเราก็หาเครื่องคั้นน้ำอะไรไว้ก็ได้นะเมื่อเสร็จแล้วก็หาเครื่องคั้นน้ำสักเครื่องนึงสักตัวนึง ทุกอาชีพครับมันก็ต้องลงทุนนะถ้าเราไม่ลงทุนเราก็ ไปยังไงไปต่อไม่ได้นะก็ต้องหา จำเป็นเครื่องก็อยู่ประมาณสักหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ ประมาณเนี้ยค่าขวดค่าอะไรก็ตกอยู่ประมาณ กี่กลมๆไว้นะเผื่อฉุกเฉินทำ อะไรต่างๆค่าอะไรต่างๆก็ประมาณสัก สองหมื่นนะตีกลมๆไว้สองหมื่น <coughs> ถึงสองหมื่นเนี่ย เมื่อเราทำเสร็จรายได้เราเฉลี่ยเอาสักสิบล้านนะ เอ่อก็ส่งร้านละยี่สิบขวด ถึงว่ามันขายไม่หมดเราก็ไปเช็คให้นะเอาตีง่ายวันละพันห้านะขายเผื่อขายไม่ได้สัก เอ่อ เอ่อห้าสิบขวดนะห้าสิบขวดคิดว่าขายไม่ได้เราก็คิดไปซะอย่างนั้น ก็คิดดูอ่ะเราพวกร้านค้าไหนขายดีก็ลงเยอะร้านขายไหนไม่ดีเราก็ ก็ดีกว่าที่เราจะไปอุดแล้วก็ไปทำงานอื่นนะครับงานสูงเอ่อเงินเดือนสูงๆก็จริงแต่ว่าบางทีต้องไปอุดไปเสียค่าอะไรก็เป็นหมื่นเป็นแสนก็เป็นแสนแสนก็แต่นี่ได้มางานก็ไม่ดีบางทีก็ไปทำงานต่างจังประเทศมั่งเสียค่าเครื่องบินค่าอะไรไปกลับมาก็ไม่ได้เรื่องได้ราวนะครับ ก็แนะนำกันไปเรื่องอ้อยคั้นน้ำ ส่วน สายพันธุ์ก็ค่อยมาคุยกันนะครับผมมีให้เลือกเยอะนี่ครับงามกอนึงเนี่ยคิดดูนะครับปลูกดีๆเนี่ย ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบลำได้นะแต่กอนี้เราปลูกสักสามท่อนนะกอละสามท่อนนะใส่แล้วก็ห่างสองเมตรคูณสองเมตรเนี่ยเราก็จะได้อ้อยประมาณกอแรกกับปีแรกเราก็จะได้ประมาณสักไม่ต่ำกว่าสิบห้าลำนะครับ แต่ถ้าปีสองเนี่ยมีสามสิบบวกนะครับสามสิบกว่าลำขึ้นไป แต่ขอให้ปลูกห่างนะครับถ้าปลูกถี่แล้วผมไม่รับรับประกันเรื่องคันเอ่อจำนวนลำในกอ ถ้าปลูกได้ยี่สิบลำเอากอละยี่สิบลำนะครับลำละสองกิโล คูณเข้าไปครับก็จะได้กอละสี่สิบกิโลกรัมนะครับ กอละสี่สิบกิโลกรัมนะครับ กิโลกรัมละ สี่บาท อาตีสี่บาทนะปกติก็ห้าบาทก็ได้แล้วแต่ช่วง ห้าบาทหกบาทแล้วแต่ช่วงอ้อยขาดตลาดก็แพงหน่อยช่วงอ้อยถูกก็ตกเหลือสามบาทซึ่งว่าผมก็แนะนำให้คั้นเองดีกว่าขายนะครับ เอาตีราคากลางๆไว้นะครับโลละสี่บาท กอหนึ่งเนี่ย สี่บาทเอาสิบโลก็ได้สี่สิบใช่ไหม สี่สิบโลได้เท่าไหร่ล่ะครับ กอหนึ่งสี่สิบโลน่ะ สี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกร้อยหกสิบบาทใช่ไหมใช่ไหม สี่สี่ สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับ ใช่ไหมผมคิดมาคิดไม่ถูกเอา เอาศูนย์ ศูนย์สี่สี่สี่สองแปดสี่สามสองสี่สี่สิบหกเออร้อยหกสิบบาทกอหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับต่อปี ในเนื้อที่สองเมตรนะครับสองเมตรคูณสองเมตรเนี่ยก็จะได้สองกอสองกอก็แปดก็เท่าได้กับ สองกอก็ได้เท่ากับเอ่อสามร้อย นะสามร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งผมเคยไปปลูกกล้วยน้ำว้าเนี่ยกอหนึ่งเนี่ยมันกินเนื้อที่เท่ากับปลูกอ้อยเนี่ยได้ถึงหก เอ่อ ถึงสี่กอ สี่กอนะครับปลูกปลูกกล้วยน้ำว้านะกินกินเนื้อที่ได้ประมาณสี่ อ้อยสี่กอ สี่กอนี่ถ้าเราไปขายจริงก็ได้ถึงถึงเกือบหกร้อยสี่สิบบาทนะถ้าปลูกได้ทำได้นะแต่ถ้ากล้วยน้ำว้าเราได้แค่เครือหนึ่งเครือหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งผมได้เครือครั้งหนึ่งก็เครือเดียว ซึ่งเครือเดียวเนี่ยมันก็เพียง หนึ่งร้อยบาทเคยขายเฉลี่ยแล้วนะเอาเครือเล็กเครือใหญ่ ได้หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทกับหกร้อยบาทก็คิดเอาดูแล้วครับว่าท่านจะเลือกอันไหนนะครับ ก็แล้วแต่ถ้าถ้าเราปลูกเยอะเราก็ได้ อ้อยเยอะนะครับ อันนี้คิดคร่าวๆที่ผมเคยปลูกกล้วยมานะกับปลูกอ้อยเนี่ยผมมาคำนวณแล้วว่าอ้อยเนี่ยมันได้ ปริมาณที่มากกว่า กับที่เราจะต้องเสียเวลากับมันไปปีปีหนึ่งนะอ้อยมันได้แน่นอนแปดเก้าเดือนก็ได้แล้ว ผลผลิต เราก็ตัดเลยตัดล้างกอเลยเหมือนกับอ้อยนั่นแหะแต่เราก็เออเป็นชุดๆไปนะ ไอ้อ้อยที่อ่อนเราก็ยอมยอมตัดทิ้งอ่ะอย่าเอาไว้เอาไว้ถ้าเราเอาไว้เนี่ยมันก็คือ มันขึ้นแจมกันมามันจะไม่ค่อยสวยบางทีหน่อก็จะไม่ค่อยขึ้นนะแต่ถ้าว่าเราตัดหมดเลยเนี่ยมันจะขึ้นพึบเดียวเลย จะสวยงามกว่า ไม่ควรที่จะตัดนะนะผมว่าควรที่จะตัดหมดอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเรามีโอกาสจะตัดตัดตัดอ้อยเนี่ยตัดให้หมดกอเลย แล้วให้มันขึ้นมาใหม่พร้อมๆกันนะมันจะได้อ้อยที่สวยงามนะครับ ถ้าสนใจสงสัยอะไรก็โทรมาถามนะครับ หรือเอ่อแอดไลน์ไปนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ เผื่อท่านที่อยากจะคุยอยากจะสนใจเรื่องอ้อยคั้นน้ำนะครับ ผม คลิปนี้ก็พอคุยกันพอได้เข้าใจกันบ้างนะครับ ในระดับหนึ่ง ส่วนจะ เอ่อเรื่อง จะเพิ่มเติมคือท่านต้องไปคิดดูเองนะครับ ว่าท่าน ท่านสนใจไหมถ้าท่านอยากจะเลือกท่านก็ เพียงทักผมมานะครับ เราก็มาปรึกษากันหรือมีเนื้อที่เท่าไหร่ยังไงนะครับ ความเหมาะสมของสายพันธุ์กับดินนะครับ ถ้าท่านมีเนื้อที่ว่างๆแทนที่จะเสียภาษีทิ้งเปล่าๆนะหรือว่าปลูกกล้วยทิ้งไว้ไม่ไม่ได้เรื่องหรอกกล้วย ผมแนะนำเลยอ้อยดีกว่ากล้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ